สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์แบบนี้ครับน้องๆครับ โอ้โหนะฮะเป็นไงกันบ้างครับ ไม่เจอกันหลายวันเลยนะครับ สบายดีกันหรือเปล่าครับ เอาละครับ แล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับวันหยุดแบบนี้นะครับ เราก็อยู่กันในเกม Garry's Mod กันอย่างเช่นเคยนะครับ เอาละครับ และสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เฮ้ย อะไรครับเพื่อนนะ เออลักษณะยืดยืดยาวๆนะครับ มีการกระโดกกระเดกนะครับ คล้ายๆกับตัวละครที่เราเคยเห็นมาเมื่อนานมาแล้วนะครับ แม่นะฮะสมัยก่อนเนี่ยน้องๆหลายคนนะอาจจะยังเป็นเด็กอยู่นะครับในช่วงที่ตัวละครตัวนี้มันโด่งดังนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีการอัปเดตเวอร์ชั่นเข้ามานะครับ โอ้โหนี่นะฮะดูด้านหลังก็รู้เลยนะครับ ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครอะไรนะครับ เพราะว่าตัวละครที่พี่สมบอยจะรีวิวในวันนี้ก็คือ Cartoon Dog V สาม นั่นเองโอ้โหแม่นี่นะฮะ Cartoon Dog V สาม เนี่ยครับโอ้โหนะหลังจากที่มีน้องคนหนึ่งนะครับเคยแนะนำพี่สมบอยมานานนะว่าอยากให้ลองรีวิวหน่อยนะครับจริงๆ mod นี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น mod ที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็น mod ส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับไม่ได้เปิดให้เล่นเป็นสาธารณะนะครับพอดีพี่สมบอยติดต่อกับทางเจ้าของ mod ได้นะครับก็เลยขออนุญาตเขานำมารีวิวนะครับอ่ะนี่นะครับโอ้โห Cartoon Dog V สาม นะครับดูกันหน่อยนะฮะว่าลักษณะเนี่ยมันแตกต่างจากเดิมยังไงนะครับเอ่อถ้าเทียบเลยนะ Cartoon Dog ที่มีมาตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกนะครับเอ่อจะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่า อ๋อแบบนี้ใช่ไหมอ่านี่นะ แบบนี้นะครับลักษณะจะยืนตรงแบบนี้นะที่เขาเขียนว่า พี หนึ่ง นะเฟสหนึ่งน่าจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าพอมาเป็นเฟสที่สองนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้ว เออนะจะพูดถึงไปเนี่ยมันก็ดูไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับระหว่างเฟสสองกับเฟสสามอ่ากับ วี สาม นี่นะครับแหมนะแต่ วี สาม เนี่ยลำตัวมันเหมือนกล้วยนะมันเหมือนกล้วยกล้วยไหมนะดำเมี่ยมมาเลยนะครับแล้วก็ถุงมือจะค่อนข้างดำกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับแต่พูดถึงไปลืมอีกคนไปเลยนะครับจริงๆก่อนที่จะมี Cartoon Dog V สาม แบบนี้เนี่ยมันมีตัวละครเอ่อเจอรี่เข้ามาก่อนด้วยเช่นกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้ อ่านี่นะก็คือจริงๆตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะเรียกว่าเจอรี่นะครับพอมาเป็นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นเจอรี่ วี ทู นั่นเองนะครับอ่ะนะแต่เดี๋ยวก่อนจะเริ่มรีวิวนะเดี๋ยวเราให้ Cartoon Dog V สาม นะครับไล่จัดการพวก Cartoon Dog เวอร์ชันเก่าก่อนนะครับไปเลยเพื่อน พึบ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 โอ้โห <laughs> เดี๋ยวนะเฮ้ยคุณก็เป็นเผ่าการ์ตูนหมาเหมือนกันนี่นะแล้วทำไมคุณไปทำพวกเพื่อนเดียวกันเองเออนะแปลกจริงๆเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยพวกตัวละครการ์ตูนนะครับมันจะต้องเป็นเผ่าเดียวกันหมดนะครับแล้วมันจะไม่ทำร้ายกันนะครับแต่ว่าเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม นะ Cartoon Dog เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจอรี่ วี สอง นะ Cartoon Dog phase สองแบบนี้นะครับหรือว่าการ์ตูนล็อก Cartoon Dog phase แรกแบบนี้เนี่ยเอ่อพวกนี้เนี่ยเขาไม่ทำร้ายกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นเผ่าเดียวกัน อ่านะเดี๋ยวเอาอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ทางด้าน Cartoon Dog V สาม เนี่ยมาช่วยเคลียร์ map กันอีกทีหนึ่งนะดูว่าจะเคลียร์ได้หมดหรือเปล่านะครับเฮ้ย เอาไงครับทำไมรอบนี้ดูค้างๆครับเฮ้ย bug bug หรือเปล่าเหมือนจะ bug หรือเปล่านะฮะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โดนลุมโดนลุมเอ้ยเหมือนจะ bug นะฮะเดี๋ยวเอาใหม่ เออนะเออหาย bug แล้วนะครับโอ้โหอุ้ยทีเดียว ทีเดียวหายหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมีปล่อยพลังอะไรดินะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มีการ์ตูนหมาป่ามาด้วย การ์ตูนหมาป่า เฮ้ยเขาเสกมาได้ โอ้โหเดี๋ยวนะเอาลงมาเลยลงมาเลยเจอรี่นะฮะโอ้โหอ่ะ Cartoon Cat ลงมาด้วยนะการ์ตูนสิงโตลงมาเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ เฮ้ย การ์ตูนการ์ตูนสิงโตไม่ไปทำพวกนี้นะแต่ว่าโดนพวกนี้ทำลายนะเออนะแปลกดีนะครับโอ้โหนะไม่อยากจะเชื่อนะว่าเขาสามารถ spawn Cartoon Wolf มาเพิ่มได้ด้วยนะครับ อ้าวพอพี่สบอยรีมูฟการ์ตูนด็อก วี สาม ออกไปนะครับไอ้พวก Cartoon Wolf ที่เหลือมันกลายเป็นหมาป่าแบบนี้นะครับเออหน้าตามันดูเปลี่ยนไปเลยนะจากหมาป่าสีดำนะกลายเป็นสีแบบนี้นะครับโอ้โหนะนึกว่าพวกไซบีเรียนฮัสกี้ชิบะมารวมกันอยู่แถวนี้ เอาละครับดูแล้วเนี่ยความสามารถของ Cartoon Dog V สาม เนี่ยท่าทางจะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับไหนลองดูเลือดของ Cartoon Dog V สาม หน่อยนะครับ Cartoon Dog V สาม เนี่ยนะครับมีเลือดอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เอช พี นะครับโอ้โหนะก็ถือว่าในบรรดาตัวละครเผ่าการ์ตูนเนี่ยนะ Cartoon Dog V สาม นี่มีเลือดเยอะที่สุดเลยนะครับเอานะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูแอนิเมชันทั้งหมดนะครับของเจ้า Cartoon Dog V สาม กันบ้างนะครับว่าจะมีแอนิเมชันอะไรยังไงกันบ้างนะครับเริ่มจากท่าที่หนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นท่า Air Shot นะฮะหรือว่าท่าการโจมตีทางอากาศเหรอไหนยังไงครับเฮ้ย เดี๋ยวนะ ใช้นิ้วนะยิงนะโอ้โหนี่แสดงว่าโจมตีระยะไกลได้นะครับอ่าต่อไปนะครับดูท่าท่ายิงท่าที่สองเขาบอกเป็นท่า double นะยิงคู่เหรอปกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเท่ว่ะเดี๋ยวนะเออโหยนี่นะปืนคู่ก็มานะครับนี่นะฮะยิงคู่แบบนี้เลยนะครับเอาละครับต่อไปท่าโจมตีท่าที่หนึ่งนะเป็นยังไงครับ อ่านี่นะใช้มือซ้ายนะครับข่วนศัตรูเข้าไปแบบนี้นะครับต่อไปท่าโจมตีท่าที่สองครับ พุฟนี่คราวนี้มือขวาบ้างนะครับตบเข้าไปแบบนี้นะครับต่อไปก็เป็นท่าที่สาม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้อะไรครับนั่น ใช้หัวงับเข้าไปนะครับยืดคอยืดหน้าเข้าไปงับศัตรูแบบนี้นะครับโอ้โหนะอ่ะต่อไปดูท่าที่สี่กันหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว คล้ายๆกันนะคล้ายๆกับท่าที่สามนะแต่ว่าท่าที่สี่จะเป็นลักษณะเหมือนเอาหัวเข้าไปกระแทกมากกว่านะครับอ่าต่อไปท่าที่ห้าครับท่าที่ห้า โอ้ยเดี๋ยวนะใช้ขาล่างนะครับใช้เท้านะครับนี่นะในการยันศัตรูเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ท่าที่หกเอ้ยอะไร เหมือนจะต่อยนะใช้หมัดต่อยเข้าไปแบบนี้โอ้โหนะคล่องแคล่วว่องไวกันใช้ได้เลยทีเดียวนะครับต่อมานะครับเขาบอกว่าเป็นท่าหอนนะครับท่าหอน เอา นี่นะเขาบอกว่าท่าหอนเนี่ยนะครับเอ่อมันจะช่วยเพิ่มพลังนะครับให้กับไอ้ลูกสมุนของ Cartoon Dog V สาม ด้วยนะฮะนั่นก็คือพวก Cartoon Wolf นั่นเองนะครับที่มันสามารถ spawn มาได้นะครับเนี่ยมันหอนวู้นะเพิ่มพลังได้นะครับต่อไปเป็นท่ากระโดดละมั้งเอออ๋อ นี่นะ ถ้าลอยอยู่ลอยอยู่จะกระโดดแบบนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนี่ นะโอ้โหอย่างกับว่ายน้ำเลยนะครับโอ้โหเขาบอกเป็นท่า jump up นะพี่บอยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต่างกับจัมป์ธรรมดายังไงนะครับต่อไปเป็นท่ากลิ้งนะท่ากลิ้งโอ้โห มีการกลิ้งแบบนี้ด้วยโอ้โหแอนิเมชันไม่ธรรมดานะครับโอ้แล้วไง อ่ะกลิ้งจบแล้วก็เป็นแบบนี้อ๋อพอจะเริ่มกลิ้งจะตั้งท่าแบบนี้ก่อนแล้วทำการกลิ้งตึ๊ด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 โอ้โหนะแหมมีการโจมตีแบบกลิ้งด้วยนะฮะต่อไปก็จะเป็นท่าอะไรท่าระยะไกลเอ้ย หู Mommy Long Legs หรือเปล่า นี่นะฮะ ใครบอกว่า Cartoon Cat แม่นาคคนเดียวนะครับนี่ครับ Cartoon Dog V ทรี ก็ทำได้นะครับยืดคอมาครับนะฮะอ่าแล้วก็มีโอ้ย ท่ายันนะใช้เท้านะครับโอ้โหยันศัตรูเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ครับใช้สองมือนะครับลักษณะคล้ายๆ Cartoon Cat Female ครับตบเข้าไปที่ศัตรูแบบนี้นะฮะดูกันอีกทีปุ๊บนะนะฮะสุดท้ายนะครับก็จะเป็นท่าเดินนะครับก็จะเดินสี่ขาแบบนี้นะครับแล้วก็ท่าวิ่งก็เช่นกันนะครับแค่เร็วขึ้นเท่านั้นเองนะครับอ่ะนะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่สบอยขอลองเข้าไปสิงร่าง Cartoon Dog V ทรี ดูหน่อยนะครับว่าเอ่อจะมีอะไรให้เราได้ดูเป็นพิเศษอีกบ้างหรือเปล่านะครับอ่ะนี่นะครับกดก็เป็นการโจมตีทั่วไปธรรมดานะครับตามที่เราเห็นแบบนี้เอ้ยนี่นี่ยิงปืนยิงปืนได้นะเออหล่อเท่กันเลยทีเดียวนะครับ อยากลองกดกลิ้งดูว่ามันจะเป็นยังไงนะไม่รู้ว่ากดปุ่มไหนเนี่ยกดกลิ้งเนี่ยหาไม่เจอทีนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงกด F อ๋อกด F เป็นการกลิ้ง <laughs> เจ๋งดีว่ะอย่างกับโซนิกนะฮะแม่นะโอ้กลิ้งกันแบบหล่อเท่แบบนี้กันเลยทีเดียวนะฮะ เอาละครับแล้วก็อย่างที่เราได้เห็นไปเมื่อครู่นี้นะครับว่าบรรดาเหล่าตัวละครเผ่าการ์ตูนทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่มีตัวไหนนะครับที่จะสู้ Cartoon Dog V ทรี นี้ได้เลยนะครับเออนี่ครับโอ้ย นี่นี่ท่าสีดำนี่อย่างเท่เลยนะอ๋อ ถ้าสีดำนี่คือการเสกคือการเรียกลูกน้องออกมานะครับคือการเรียกพวกเผ่าการ์ตูนบู๊ออกมานะครับนี่นะแล้วมันสามารถ buff พลังให้กับลูกน้องของมันได้นะครับด้วยการหอนนะครับนี่นะเลือดไม่ได้เพิ่มนะแต่ว่ารู้สึกว่าพลังโจมตีจะรุนแรงขึ้นนะครับ เอาละครับ Cartoon Dog V สาม นี่ดูจะก้าวร้าวเกินไปนะครับเกินหน้าเกินตาเผ่าเทรเวอร์เกินไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับต้องเรียกทางด้านแก๊งบอยแบนด์ของเทรเวอร์นะครับอย่างแก๊งไซเลนเฮดเข้ามาหน่อยนะครับห้าคนแบบนี้นะครับลุม Cartoon Dog V สาม นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับไปเลยเอาชาโดเข้ามาก่อนแบบนี้แล้วเจอท่ากลิ้งมรณะเข้าไปนะครับยังไงเรียกลูกน้องออกมาแล้วครับสำหรับ Cartoon Dog V สาม โอ้โหนี่ครับ ทำการบูชายัญนะครับ buff พลังให้กับลูกพี่นะอย่าง Cartoon Dog V สาม นะครับ โอ้โหนะเผ่าไซเรนเฮดก็เอาไม่อยู่นะครับพี่ เอาละครับความก้าวร้าวของ Cartoon Dog V สาม นะครับต้องหาใครมาหยุดให้ได้นะครับอ่ะนี่นะครับแก๊งอเวนเจอร์มาแล้วนะครับอเวนเจอร์ของ Trevor Henderson นะครับโอ้โหนำทีมโดยพี่คอสตูมแบนนะครับนี่นะมากับผองเพื่อนนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะหยุดได้หรือเปล่านะครับไปเลยครับผม ไปโอ้ยแต่โดนกระสุนยิงมาระยะไกลมาก่อนแบบนี้แล้วมอสแมนกระโดดไปใส่ทางด้านหลังโรดคิวเข้าไปฆ่าตัวตายชัดๆนะแล้วเหลือคอสตูมแมนคนสุดท้ายโดนหมาลุมตืบจัดการแบบนี้นะครับ โอ้โหนี่ฮะเอ่อ Cartoon Dog V สาม นี่แทบจะไม่ได้ออกแรงเลยนะครับเรียกลูกน้องจัดการอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย เอาละครับน้องๆครับเรียกได้ว่านะครับเจ้า Cartoon Dog V สาม เนี่ยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยมีความน่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังที่แข็งแกร่งนะครับหรือว่า skill ที่ดูน่าสนใจนะครับโอ้โหนะแล้วก็เรียกได้ว่านะครับวันนี้ครับรีวิวกันเพลินเลยนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหเวลาหมดลงก่อนครับน้องๆเดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับคลิปหน้านะครับถ้าเกิดน้องๆอยากดู Cartoon Dog V สาม นะลองสู้กับตัวละครตัวไหนนะครับลองคอมเมนต์บอกพี่สบอยได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคู่ไหนที่น่าสนใจนะครับพี่สบอยนะครับจะหยิบมาเอามาต่อสู้ให้น้องๆได้ดูกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่สบอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมตามดูกันต่อในคลิปหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ